คุยฟุ้งเรื่องเกม วันนี้เราจะพาย้อนกลับไปปี หนึ่งเก้าแปดห้า บนเครื่อง Famicom ที่เพิ่งเริ่มได้รับความนิยม ค่าย Pony Canyon ได้ปล่อยเกมบิลเลียดที่ไม่เหมือนบิลเลียดทั่วไป เกมที่ผสมความเรียบง่ายกับความท้าทายอย่างลงตัว และเกมนั้นก็คือ Lunar Ball หรือต้นฉบับในญี่ปุ่นชื่อว่า Lunar Pool แทนที่จะเป็นโต๊ะสนุกเกอร์หรือบิลเลียดแบบธรรมดา Lunar Ball พาผู้เล่นไปสู่โต๊ะรูปร่างประหลาดๆ โต๊ะที่เป็นทางโค้ง วงกลม สี่เหลี่ยมแหว่ง หรือแม้แต่รูปแบบที่ไม่มีทางเดินตรงเลยสักนิด แต่ละโต๊ะถูกออกแบบให้เหมือนสไตล์สนามในดวงจันทร์ จึงได้ชื่อว่า Lunar Ball บิลเลียดที่เหนือกว่ากฎโลกมนุษย์ ผู้เล่นต้องควบคุมมุมการยิงและแรงส่งของลูกขาว เพื่อให้ลูกสีพุ่งเข้าหลุมในหนึ่งหรือสองจังหวะ แต่ความสนุกของเกมไม่ได้อยู่ที่ความยากเท่านั้น มันอยู่ที่การแก้ปริศนา เพราะแต่ละโต๊ะเหมือนเป็นโจทย์เชิงฟิสิกส์ให้เราแก้ว่าจะยิงยังไง ให้เข้าหลุมโดยไม่ผิดจังหวะ เกมยังมีระบบฟิสิกส์พื้นฐานที่น่าทึ่งสำหรับยุคนั้น ลูกบอลจะกระเด้งตามมุมอย่างสมจริง แถมยังมีการเลือกค่าความหนืดของโต๊ะด้วย ตั้งแต่แบบลื่นจนลูกวิ่งไม่หยุด ไปจนถึงแบบฝืดที่ต้องออกแรงมากกว่าปกติ Lunar Ball ยังมีโหมดให้เล่นหลายแบบ ทั้งโหมดด่านต่อเนื่อง โหมดเลือกโต๊ะที่ชอบ และโหมดเล่นสองคนผลัดกัน ซึ่งทำให้เกมนี้กลายเป็นเกมประจำบ้านของยุคนั้น เพราะเล่นง่าย เข้าถึงเร็ว และทุกโต๊ะมีความท้าทายใหม่เสมอ แม้กราฟิกจะเรียบง่าย แต่เสน่ห์ของเกมอยู่ที่ดีไซน์สุดมินิมอล เพลงประกอบจังหวะสนุกและไม่รบกวนสมาธิ ทำให้ผู้เล่นโฟกัสกับมุมกระแทกบวกจังหวะยิงได้อย่างเต็มที่ Lunar Ball หนึ่งเก้าแปดห้า คือหนึ่งในเกมปริศนาบิลเลียดที่คลาสสิกที่สุดบน Famicom เรียบง่ายแต่คิดเยอะสนุกได้ไม่รู้จบ และยังเป็นเกมที่ทำให้ผู้เล่นยุคนั้นรู้สึกว่า แค่ลูกบอลลูกเดียวก็สามารถสร้างโลกแห่งความท้าทายได้มากกว่าที่คิด นี่คือเกมที่ยืนยันว่าความสนุกบางครั้งก็เกิดจากไอเดียเล็กๆ ที่ถูกออกแบบอย่างชาญฉลาด ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดติดตามไว้ เรามาฟุ้งเรื่องเกมเก่ากันอีกนะครับ